แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้โอนเงินก่อนปีใหม่จริงๆค่ะ แล้วก็เป็นข่าวดีนะคะ ในวันที่ 30 ถึง 31 ธันวาคมนี้มีการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.ทยอยจ่ายเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีข้อความที่พี่น้องร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องว่าได้รับการโอนเงินแล้วค่ะ ส่วนจะเป็นพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะหลังจากที่มีการประกาศว่าจะมีการโอนนะคะ ในส่วนของเกษตรกรกลุ่มนี้ธกส.ก็ดำเนินการจ่ายเงินแล้วก็ทยอยโอนเงินตามตารางการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้แล้วค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ หลายคนก็เข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วก็เช็คสิทธิ์การโอนเงินข่าวดีใครได้รับสิทธิ์นี้บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามตารางการจ่ายเงินและรายละเอียดการจ่ายเงินในช่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวสวนชาวไร่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ 30 ธันวาคม 2564 มีคุณผู้ชมได้รับการโอนเงินแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งก็ได้โพสต์แจ้งในส่วนของสมาชิกนะคะ ว่ามีสมาชิกบางท่านแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาเพิ่มเติม ในส่วนของโครงการประกันรายได้เฟส 3 มีการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา คือวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ซึ่งในส่วนของการโอนจากทางธนาคารธกส.ที่การยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ส่งรายชื่อไปจะมีการทยอยโอนตั้งแต่วันที่ 30 ถึง 31 ธันวาคม 2564 เป็นการมอบของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ และก็จะเริ่มทยอยโอนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาวันนี้ยังคงโอนอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงครั้งนี้มีการโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีบัตรสีชมพูด้วยนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับบอร์ดกยท.หรือว่านายสุนทรรักรงค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ Facebook แจ้งข่าวสารพี่น้องชาวสวนยางนะคะ ว่ามีการโอนเงินชดเชยในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 3 ค่ะ งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 2 นะคะ ในเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน 2564 ซึ่งในส่วนของการส่งรายชื่อมีการส่งไปให้กับธกส.และจะมีการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคม 2564 และเป็นข่าวดีค่ะ คุณผู้ชมแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาให้ทราบนะคะว่าวันที่ 30 ได้รับการโอนเงินยางพาราระยะที่ 3 เจ้าของนะคะ 441 บาท 69 สตางค์ค่ะ ยอดคงเหลืออยู่ที่ 32,163 บาท แล้วก็มีคุณผู้ชมบางท่านก็ได้รับในส่วนของยางพาราระยะที่ 3 เจ้าของนะคะ อยู่ที่ 1,190 บาท 95 สตางค์ และก็ยอดคงเหลืออยู่ที่ 354 บาท 25 สตางค์ค่ะ และในส่วนของบางท่านได้รับอยู่ที่ 793 บาท บางท่านนะคะ ได้รับอยู่ที่ 662 บาท ยอดคงเหลืออยู่ที่ 34,016 บาท 78 สตางค์ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ได้รับเงินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆค่ะ ก็ยังไงเราก็ยังคงต้องติดตามตารางการจ่ายเงิน แล้วก็การเตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนจากทางธนาคารธกสอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจของคุณสุนทรรักลง แล้วก็สภาเครือข่ายชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทยนะคะ คลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ